นี่ก็เป็นสถานีรถไฟนะ หนองศาลานะครับ สร้างใหญ่โตมากเลย ใหญ่กว่าจากของเดิมเยอะเลย สถานีนี้นะฮะจะถูกรื้อทิ้งนะครับ เพราะว่า โครงการรถไฟทางคู่สายใต้นะครับ จะผ่านตัวสถานีนี้เลยนะ ตัวรางจะ ขึ้นไปที่หน้าสถานีอันใหม่นะฮะหลังใหม่ ส่วนหลังเก่าจะถูกรื้อทิ้งนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นภาพสำหรับ เก็บไว้ให้ลูกหลานดูนะฮะ เพราะอนาคตสถานีนี้จะไม่มีแล้วนะครับ หนองศาลานะครับ สถานีนี้ ถ้านั่งจาก เพชรบุรีนะฮะหรือว่านั่งจากกรุงเทพมาสถานีนี้จะถึงก่อนสถานีชะอำแค่สถานีเดียว เนี่ยจะถูกรื้อทิ้งนะครับ เห็นไหมฮะรถไฟรางคู่เนี่ยฮะที่วางรางไปแล้วเนี่ย ดิ่งตรงไปที่ ที่ทำการสถานีหลังเก่า นะครับ แล้วก็ส่วนหลังใหม่นี้สร้างใหญ่โตมากอะฮะ หรูหราแน่นอนนะครับ ถ้า ทางรถไฟสาย ทางคู่สายใต้เสร็จนะฮะก็ถือว่า หรูหราแน่นอน